ครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็จักสิเฮ็ดคลิปหยังครับ ครับพามาเบิ่งหญ้าครับผม หญ้าที่เราได้ปลูกไว้อะครับ ปลูกไว้ มื้อจากคลิปที่แล้วอะครับ จากหลายคลิปที่แล้วอะ พามาดูหญ้าครับผม คลิปนี้ก็สิพามาเบิ่งหญ้าครับ เพิ่นเอิ้นหญ้าหวานครับ หญ้าหวานอิสราเอล ปลูกไว้เลาะคันครับผม กำลังโตครับ กำลังใหญ่ อีกสักครึ่งเดือนก็ตัดได้แล้วครับ กำลังงามเลย ครับเบิ่งกอมันครับ เพิ่นเอิ้นหญ้าหวานครับ หญ้าหวานอิสราเอล คือกอนี้อะครับที่ปลูกนี่เขาปลูกแค่ลำเดียวเลยครับ ลำเดียวประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ฮอดนี้ เบิ่งมันแตกกอออกมา เป็น10กว่าหน่อครับ ระยะเวลานี้ก็ประมาณเกือบ2เดือนครับ หญ้าซุมนี้เกือบ2เดือน ใหญ่แล้วใหญ่แล้วครับ ปลูกไว้ตรงคันแท่นาครับ เบิ่งหญ้าซุมนี้ครับ หญ้าซุมนี้ก็ปลูกได้หลายเดือนแล้วครับ เอาไว้เฮ็ดพันธุ์มัน ปีหน้าสิลงใส่ในไร่นา สิบ่เฮ็ดข้าวครับ ปีหน้าสิปลูกหญ้า สูงท่วมหัวแล้วครับซุมนี้ นี่ครับเบิ่ง อู้ สุดคันนาเลยแหละครับ หญ้าซุมนี้ครับ คันสิปลูกก็แรกๆก็ต้องรดน้ำมันแหน่เด้อครับ เพราะว่าถ้าบ่รดน้ำมันบ่เกิดเดะครับ สูงท่วมหัว เบิ่งครับ เบิ่งคนกับหญ้า สูง ครับ ท่วมหัวผมเลย ครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งลำหญ้าครับ นี่ เขาเอิ้น เวลาเอาไปปลูกกะเอาลำจั่งซี้แหละครับ ปลูกคล้ายๆ ปลูกอ้อย ปลูกมันสำปะหลังนะครับ ปลูก ตัดกะตัดประมาณนี้ครับ ประมาณคืบหนึ่งละ เสียบ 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 ปลูกหลุมเดียว แตกหน่อเป็น 10 กว่าหน่อพู้นครับ เบิ่ง ใบหญ้าก็คือใบเตย ใบใหญ่ครับ โปรตีนหลายครับ หญ้าหวาน นี่แหละครับ เขาเอิ้นหญ้าหวานอิสราเอลครับผม สำหรับผู้ที่สนใจเด้อครับ สนใจอยากสิปลูกหญ้าไว้ให้งัวให้ควายครับ ทักมาสอบถามวิธีการปลูกได้ครับ เบิ่งหญ้า ปีหน้าก็สิลงไว้เป็น 2-3 ไร่พู้นแหละครับ ซุมนี้ก็เดือนเศษๆ ครับ ซุมนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมนำแหน่เด้อครับ